เหลือ3 แล้วนะครับ3 แล้วไปยังไงดวงนี้
นี่ไง กระทงจะลอยแล้ว
มีพลังไหมไปยังไงโอ้
ไหนไฟไหนไฟ
ยเดี๋ยว เอาลงก่อนลงก่อนครับเดี๋ยวค่อยปล่อยไป
ไม่ได้ อันนี้จะมาลอยกระทงกันนะ
ดวงอีก2ดวงนะครับ2ดวงสุดท้ายครับดวงละ40 บาทครับ
ใส่ลอยเลยใส่ลอยเลย
รอดห่วงได้นะครับรับไปเลย100 บาทครับเหลือไม่มากแล้วนะครับ2ดวงสุดท้ายนะครับ
ลอยลงจาก
เอาเหลือ1ดวงแล้วนะครับ1ดวงแล้ว1ดวงสุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุดครับว่ายังไง ใครจะเป็นผู้โชคดีครับสำหรับวันนี้
ดีๆได้เลย
เอาเดี๋ยวเหลือหน่อยๆแล้วมันจะไปบุญ
กราบก่อนกราบก่อน ให้พี่บอยอันนี้ให้ เทียนเทียน
หมด
อุ้ย
หมดหรือไม่ครับหมดหรือไม่ หมดหรือไม่หมดแล้วเรียบร้อยครับ วันนี้โคมของเราหมดแล้วนะครับ
อันนี้คือกำลังจะลอยกระทง
เหลือดวงหนึ่งบอก เหลือหนึ่งดวงครับหนึ่งดวง
บรรยากาศ ลอยกระทงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12
เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับใครจะเป็น
ดูบรรยากาศ นี่ลอยเลยจ้าลอยเลยลอยลงไปเดี๋ยวพี่ทำให้มาใส่มาพี่ทำให้มา พี่ทำให้มันบนผานี่นั่น มันสิตก ไป บัว แล้ว
ไปแล้วดวงนี้ไปยังไงดวงนี้ออกขวาหรือไม่ขวาหรือซ้ายซ้ายไปแล้ว
ไป
ดวงสุดท้ายแคนรอนะครับแต่ว่าออกไปแล้วนะครับ
ไปเลย ดูกระทง โอ้ย <laughs> เอาลอยเลยจ้า
หมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับโคมไฟร้อนของเราหมดแล้วนะครับหมดเลยครับ
ดูบรรยากาศนี่ สวยงามมาก
เพราะว่าเรามีไม่มากนะครับวันนี้
อีหลามันอีตก
เฮ้ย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 
มันจะตกของใคร ดูกระทงสวยมาก
ออกไปแล้วนะครับใจร้อนไปนิดนะครับ
นี่บรรยากาศ บ้านเฮา
มาลุ้นกันนะครับเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับ
ไปลาขึ้นไป เอา
แต่ว่าโคมหมดแล้วครับ
ถือให้ป้าหน่อย เลย อยู่กับพี่บอย
เราจะได้นอนห้องในเสียว่าจะได้
ถ่ายให้ป้าหน่อยถ่ายวิดีโอเด้อถือดีๆเอาถือดีๆถือตั้งขึ้น
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับ
ไปตั้งขึ้น มา
รางวัลอาจจะเป็นของคุณก็ได้ครับในวันนี้นะครับ
เอ๊ตก
หมดแล้วนะครับหมดแล้วโคมไฟรอดห่วงของเรา
ไปแล้วปล่อยโคมไปแล้ว
คงหมดนะครับแต่ว่ายังไม่หมดสนุ นะครับ วันนี้ ว่ายังไงดวงนี้ครับ ว่ายังไง ออกขวาหรือไม่ ขวาหรือซ้าย ขวาหรือซ้าย ไปแล้วครับผม โอ้ย น่าเสียดายนะครับ ปล่อยใจร้อนไปนิด ลอดห่วงได้รับไปเลย 100 บาทครับ เหลืออีกสามดวงสุดท้ายครับ กำลังจุดอยู่นะครับ มาลุ้นกันนะ วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ เอา สี่ดวง เอาไปแล้วครับ ดวงนี้ว่ายังไง ไปแล้ว ไปแล้ว ว่ายังไง เข้าหรือไม่ ออกขวาหรือไม่ โอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอามาตามมาติดๆ ครับ ดวงนี้ ว่ายังไง ว่ายังไง ดวงนี้ ออกซ้ายหรือไม่ ซ้ายขวา ขวาไปแล้ว